เออไม่มีอะไรหายแล้วมั้งไปกลับบ้าน
ไม่ได้กลับแล้วล่ะ
ไม่อะ
กุญแจห้องไปไหนแล้วเนี่ย
กุญแจห้องหายอีกแล้วเหรอ
ก็ใช่ไง
โอ๊ยตายแล้ว
แต่แกไม่ต้องห่วงนะฉันเขียนที่อยู่พร้อมเบอร์ห้องเรียบร้อยแล้ว
แกเขียนที่อยู่
พร้อมเบอร์ห้อง
ไว้ในกุญแจห้อง
พร้อมเบอร์ห้อง
แกถ้าเขาเจอกุญแจห้องแกแล้วกดไขเข้าไปแล้วไปขโมยของแกทำยังไงวะ
นั่นแหละที่ฉันต้องการ เดี๋ยวฉันจะกลับไปอาบน้ำรอในห้องเปิดแอร์เย็นๆฉันเชื่อต้องมีคนมาคืนกุญแจ
แล้วทำไมแกต้องอาบน้ำรอด้วยวะ
เอาแก เพราะคนเก็บได้อะเป็นผู้ชาย
เจนี่
อะไร
ฉันว่าที่แกหามาทั้งหมดอะตั้งแต่มอไซค์รถยนต์แล้วก็ห้องอะแกไม่ได้หาของหรอก
ฉันหาอะไรอะ
ฉันว่าแกหาผัวอะ
เฮ้ยนี่แกรู้ด้วยเหรอ
เออฉันรู้ว่า
เซอร์ไพรส์
เฮ้ยไม่เซอร์ไพรส์
ไม่ได้รู้ธรรมดาด้วย
อืม
รู้เยอะ